วันนี้เราจะมาดูกันว่า mod ปัญญาอ่อนที่ผมลงไปนั้นมันทำอะไรได้บ้างนะครับ มีอะไรใหม่นั่นเอง อ่า ไอคลิปที่แล้วก็เล่นตามที่ผมเคยเล่นมานะ ก็คือ Gravity อะไรพวกนั้นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่าเล่น แอล เอส ดี Mode คืออะไร เอ้า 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 อะไรเนี่ย เอ้า เอ้า จะจะอ่ะแล้วแล้วลอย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  เอาค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค้าง ค้างเฉยลอยอยู่บนอากาศด้วย เอา เอาค้างเลย ค้างของแท้ โหลดใหม่โหลดใหม่ ยังไม่ได้เล่นเลย ไหนดูสิต่อจาก แอล เอส ดี Mode เนี่ยมันคืออะไร slide run slide run หา สไลด์ สไลด์สไลด์ของแท้ เฮ้ย อะไรกัน เออชนเลย มาด้วยความรวดเร็วนี่มาแบบ The Flash นี่ชนเลย โอ้ย สไลด์สไลด์เอื้อ เอื้อ ตาย ไอ้เหี้ย เออดูดิ slide run traffic multiplier เอออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เอ้าเอารถ อะไรเนี่ย เดี๋ยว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  กลิ้งอะกลิ้ง ปิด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 เหมือนไม่มีอะไรอะ Unlock Black Door คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ เอาเอาเอา เดินนิดนึงก็ล่วงอะไรวะ ตกลงมันมีอะไรให้น่าเล่นบ้างเนี่ย Fuck up world เฮ้ยอะไรครับเนี่ย เอาเอา เอาเอา เอาเอาโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะ เออเอา โลกเปลี่ยนไปอ่ะปิดปิดปิด เอา เหลือแต่ล้อ รถเหลือแต่ล้อ เดี๋ยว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  What รถเหลือแต่ล้อ รถไม่มีล้อ เอ๊ะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ทีวีอะไรอะ Super Jump Gravity โอ้เล่นจนบ่อยแล้ว เอ้ย Super Jump นี่ของใหม่นะเนี่ย ลองลองลอง เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง Super Jump โอ้ย โอ้ย สูง สูงอืมดีไม่ตาย อึ๊บ เฮ้ย สูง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  เอ่อ take damage อ่ะ take damage อ่ะอ่ะอ่ะยิ่งกดอ่ะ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 เออตาย <laughs> take damage เพื่ออะไรอะหมอนเมื่อกี้เพื่ออะไร <laughs> take damage เพื่ออะไร บัญชีคาอ่ะอ่ะรถเด้งรถเด้งอ่ะ <laughs> ทำไมคันนู้นวิ่งไวยังวะ <laughs> โอ้โหระเบิดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ Wireframe mode เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมตัวเป็นเงี้ย แล้วสภาพเมือง จี ที เอ คืออะไรเนี่ย มาเป็นเส้นเลย อ๋อ อย่างนี้สินะที่เขาเรียกว่าเส้นสาย <laughs> เส้นสายงั้นเหรอ ไม่เห็นเหมือน เอ่อ เล่น อ่า จี ที เอ San Andreas เลยอ่ะ หรือว่าผมยังเล่นไม่เป็นวะ เออ มี God ป่ะ God อะ God Jesus เฮ้ย มีด้วย เออ <laughs> หน้าหยี หน้าแบบเออ แล้วสปอนมาเนี่ย กูไม่รู้เลยเนี่ย ว่ามันจะยิงกูเนี่ย สปอนไม่ดูเลยกู เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว หยุดก่อน หายยัง เฮ้ย เฮ้ย จะจะโหย ตาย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 แย่แย่แย่ว้าไปที่อื่นดีกว่าคุณผู้ชม มีอะไรน่าเล่น rolling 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 โอ้ย rolling rolling ตอนนี้ เอ็น พี ซี มันเดินกันเยอะ <laughs> หมุนเป็นแบบ <laughs> หมุน หมุนเป็นกังหันลมเลย <laughs> เฮ้ย รอด้วย โอ้ย มันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรมั้งเนี่ย มันน่าจะเหมือนเดิม แต่รู้สึกที่มีเพิ่มมาก็น่าจะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นอันนี้ Super Jump นะฮะ แล้วก็มี pinball ที่ผมเคยเล่นไปคลิปก่อนนะ <laughs> เออ เผื่อใครไม่เคยนะฮะ ผม pinball pinball นี่ โอ้ย เอ๊ะปินบอลนี่มันโหดร้ายจริงเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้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  หลบก่อน อ่าอันนี้อะไรเนี่ยทุกคนออกจากรถ เออว่ะแม่งออกจากรถหมดเลย อ้าว ออกเสร็จแล้วมันก็เข้าไปเหมือนเดิม <laughs> เพื่ออะไรวะ กดอีกทีดิ เนี่ยออกเสร็จแล้วมันก็เข้าไปเหมือนเดิม <laughs> เพื่ออะไรวะ คำถามเพื่ออะไรวะ อะไรอ่ะอันนี้คืออะไร In imposter เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย รถอะไรอ่ะ เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยรถผีสิงเหรอ <laughs> รถผีสิงเฮ้ย อะไรอ่ะ มีคนหาแล้วโอ๊ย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  โดดต่อยอันนี้เราต้องเข้ารถก่อนไหม ตำรวจเยอะช่างแม่งเข้าก่อนละกัน เดี๋ยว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  เดี๋ยวรถหาย คืออะไรอ่ะ ไหนไหนลองใหม่ลองใหม่ <laughs> รถจมดินเปิดประตูปุ๊บจมดินปั๊บ <laughs> เล่นเล่นมั่ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอของดีแล้วกู เอ้า <laughs> แล้วค่ะ <laughs> โดนกูโดนอีกกูโดนเหยียบอีกโอ้ยชีวิต แกล้งดีกว่าแกล้ง เอ็น พี ซี ขอลองหน่อยครับ ขอลองหน่อยครับ แกล้งแกล้ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นเข้าไปทำไมเนี่ย <laughs> <laughs> อีกคันหนึ่งอีกคัน เฮ้ยจะแน่ๆลวงลวง เอ้ยเริ่มสนุกละพอเล่นมั่วๆแม่งสนุกเฉยสนุกเฉย เฮ้ยขับรถก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> เฮ้ยลากคนได้นี่หว่าภาคนี้ ลากเลยอันนั้นนั่นลืมลืมลืม ลืมขับ ต้องให้มันจับประตูก่อนอะจับประตูแล้ว เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละเออลากไปเลยลากไปเลยเอาเอา จับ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 ประตูจับประตูแล้วจับประตูเออนั่นแหละนั่นแหละ เอาเอาเอาขอโทษคือเอาชิดโคน เอ้ยเฮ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 ้ยสนุกสนุกอันนี้สนุกเล่นธรรมดาก็สนุกได้ไม่ต้องเล่น mod หรอกนี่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 แกล้ง เอ็น พี ซี หาอะไรทำนะครับผม เอ้า พี่เขาไปเลยโอ้อะไรวะ ไม่หนุกเลย โอ้ไม่หนุกเลยคุณผู้ชม มีที่สนุกเท่าที่ผมรู้สึกว่าจะสนุกได้ก็น่าจะ pinball กับ Gravity แล้วก็ Force Field แบบนี้ นี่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  พุ่งไปเลยพุ่งไปเลย เอากระตุกกระตุกอ้าวรถว่ะ บั๊กเหรอ ทำไมรถมัน จุ่มไปข้างล่าง รถมันร่วงไปอยู่ข้างล่างเฉยรถ เกมบั๊ก เกมปัญญาอ่อนนะ ฟักอัพคา เออ อะไรเนี่ย อะไร นี่อะไร คืออะไร เวลี่บัญชีคา เอา เอาตายเลย เอาเอารถเด้งรถเด้ง รถเด้ง เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งรู้ เอาชน ชนคนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเริ่มสนุกแล้ว เฮ้ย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  ตายโคตรง่าย ชอบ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 อะไรแบบนี้ ไอ้รถมาซ้อนกัน ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เออขึ้นได้เต้นด้วยครับเต้นด้วยครับ เออตัวละครมันเต้นได้ป่าวะ ไหนดูดิดูดิดูดิ เออมันต้องแดนแบบนี้เด้เออ <laughs> แล้วรถแม่งโยกอ่ะ <laughs> เออมันต้องแดนมันต้องแดนเออ <laughs> ไอ้ยังไม่ไม่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับเขาเลย <laughs> เอ้า อารมณ์มันไปแล้วนะ <laughs> ยังเต้นได้ยังเต้นได้ มึงเต้นกลางอากาศเหรอเนี่ย stop อ่ะ stop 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 เอาเอาไม่ stop ด้วยเอา <laughs> ผมกด stop แล้วนะ <laughs> มันไม่ stop <laughs> เกม bug <laughs> เลยต่อไม่ได้ คือตอนเนี้ย เกมมัน bug เกมมัน bug คุณผู้ชมผมไปต่อไม่ได้ <laughs> คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะลบดีไหมเนี่ยไอเกมเนี่ยภาคห้าเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่า จี ที เอ San Andreas นะเท่าที่ผมเล่นนะ เออผมมีภาคสี่อยู่นี่ว่าเล่นภาคสี่ก็ได้นี่เออ เดี๋ยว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 เล่นภาคสี่ดีกว่าแล้วตั้งแต่ผมพูดเนี่ยมึงยังไม่หยุดเต้นกันเลยเนี่ยรถเนี่ย <laughs> คือแบบก็เต้นตลอดเวลาเลยอ่ะ <laughs> ยังขับได้ <laughs> เหลือจะเชื่อ โอเคพอก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผมแต่ว่าภาคห้าน่าจะ ไม่ได้เจอกันอีกนานนะเดี๋ยวผมไปโหลดภาคสี่มาลองเล่นดีกว่าเนอะเออน่าจะสนุกกว่านี้ โอเคแล้วเจอกันครับผม